สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับ วันนี้ หน้างานวันนี้นะครับ อยู่กับช่างโดงนะครับ วันนี้ทำอะไรช่างโดง
ขุดบ่อขี้ครับผม
นะ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นส้วมเก่านะครับ ก็มีน้ำด้วยนะครับนะ
วันนี้เราจะมาเล่น
ดู ข้างๆจะเห็นเงาน้ำนะครับ นี่ดูกลางๆยิ่งเห็นชัดเลยนะครับ ลึกมากใช่ไหมพี่กด เมื่อกี้ลองเอาไม้แหย่แล้วนะ มิดหัวแหละ
ก็เรียกไม้อย่าง
ฮะ
ดู
เอาไม้อย่างดูนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขุดนะครับ ขุดข้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าจะ
พูดง่ายๆแล้วเรียกว่าระเบิดถังขี้นะตอนนี้
อะไร เราจะดูนะครับว่าจะเอาวงเก่านะครับ มาใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเอาใช้ได้เราจะใช้นะครับ
ถ้าใช้ไม่ได้เราจะเอาดินกบ
ถ้าใช้ไม่ได้นะครับ เราจะกบนะครับผมก็อันนี้นะครับ
ก็ภาวนาขอให้เอาดินกบนะครับผม
ทำไม
เพราะเราจะไม่เล่นขี้
เราจะเล่นขี้ไปด้วยกัน
จริงๆแล้วนะครับ ก็ กำลังจะบอกว่านะครับ อันนี้คือการเอานำกลับไปใช้ใหม่นะครับ
ประหยัด ประหยัดต้นทุน
DIY นะพี่กด
ครับผม
เอาไปใช้ใหม่นะครับพี่กดก็ใช้อะไรพี่กด บอสนะครับ นี่นะครับ เปิดแล้วนะครับ ข้างๆระวังมือด้วยนะ นี่นะครับจะเห็นว่า ฝารุ่นเก่านะครับ ก็จะหนานะครับ พี่ดงขอดูหน่อยนะครับ ฝารุ่นเก่านะครับ จะหนามากนะครับ
หนาประมาณ 2 นิ้ว
นี่ครับ
มีอะไรละกด
2 นิ้วเลยนะพี่ดง
ครับผม
โหอันนี้อะไร
นะครับ ก็จะเห็นว่า ครัวพี่หนูนะครับ ตักขึ้นมาแล้วนะครับ น้ำใสเลยนะ ใสเลยนะครับ
สาย
เพราะว่าส้วมนี้นานแล้วนะนานแล้วนะครับ ก็นะครับ ตักน้ำออกมาแล้วนะครับ3 วงนะครับ3 วงแล้วนะครับ นี่นะครับ เทคนิคของการตักนะครับ ก็ตุกสักหน่อยนึงนะครับน้ำใสนะครับ ใสจ้องเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ พี่โด่งนะครับ มีหน้าที่ขุดรอบข้างนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะขุดได้แค่ไหนนะครับ ชักยืนเล็งแล้วนะครับ เหนื่อยไหมพี่โด่ง
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะ
เกือบพันแล้วนะ
ครับผม อะไรนะพี่หนู
4 วงก็เกือบพันแล้ว
วงส้วมเนี่ยนะ
วงละ150แล้วมั้ง
แล้วเป็นวงรุ่นเก่าด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่เป็นเม็ดหินนะครับ เม็ดใหญ่เลยนะครับ รุ่นเก่า
ไปถ่ายสีเหลืองๆมานะแก
<laughs> นี่นะครับ เจ้าของคนทำนะครับ ก็บอกว่า เก่ามากเลยนะครับ โอ้โห ขุดลงไปแล้วนะครับ1 วง2 วง3 วง4 วงนะครับ คาดว่าน่าจะมีอีกวงหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เราไม่น่าจะเอาหมดนะครับ เอาเท่าที่เอาได้แล้วกันนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ดังแอบ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ หักไปแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับพี่กดนะครับ จะใช้ วิชาที่ร่ำเรียนมานะครับ จากอาจารย์ที่ไหนไม่รู้ ก็จะทำการยกนะครับผม ขันชะเนาะได้นะครับผมก็ยิ่งดีเลยนะครับมันก็จะแข็งแรงอ่ะ ตอนนี้นะครับต้องหาไม้หรือว่าอะไรนะครับคานมายกเอา เหล็กนะครับเพราะว่า อันนี้นะครับเราจะโน่นรุ่นใหญ่ๆโน่นได้เลยไม่ต้องขันหรอก นะครับ ก็เชือกจะบีบนะครับเราก็จะยกขึ้นนะครับโอ้โหโอ้โหนะครับอันนี้คือแรงพี่กดแรงล้วนๆเลยนะครับเรียกว่าไม่ไหวแล้วกันนะครับก็จะใช้ตัวช่วยนะครับโดยการโอ้พี่โด่งระวังตะปูด้วย นี่นะครับถ้า งัดกับพื้นดินก่อนงัดกับพื้นดินก่อนนะครับให้ขยับตัวก่อน นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สรุปว่าเรียบร้อยนะครับลูดนะครับไม่เป็นไรรัดก่อน นะครับ ตัวนี้นะครับพี่โด่งขุดยังไม่รอบนะครับได้แค่ครึ่งวงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเจ้าออกยังไงนี่นะครับเกิดปัญหานะครับงัดไม่ขึ้นนะครับเพราะว่านะครับมีพี่โด่งนะครับบอกว่า เขายาขอบด้านข้างไว้นะครับนี่ แบบตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับมันปุ่งออกมานะครับ ก็ต้องทำการ ขุดแล้วก็สกัดออกนะ นี่ครับผม ก็นี่นะครับพี่โด่งนะครับทำการงัดแล้วนะครับออกแล้วด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับเหลือกิ้งแหละนะครับ เบานะครับกิ้งงัดเข้ามางี้เอาก็จอบออกก่อนนะเดี๋ยวมันสะบัดเอา นะครับนี่ กดรับหน่อย ยกขึ้นยกคว่ำขึ้นไปเลย นี่นะครับ เป็นวงรุ่นเก่านะครับหนาเห็นเลยนะครับมีความหนามาก นะครับแบบนี้ไม่แตกง่ายนะครับ นี่นะครับก็เป็น วิธีการเอาวงเก่านะครับกลับมาใช้ใหม่เล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากกันละกันนะครับยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่อง
ช่างกด DIY ครับผม
นี่นะครับก็ช่างโด่งยังไม่มีช่องนะครับส่วนพี่ลบนะครับพี่ลบไปไหนวะเนี่ยโอ้ยเห็นตัวดำๆอยู่นู้นนะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็นะครับชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ